โชคดีใช่ไหม
ไม่ใช่โชคดี มันคือของขวัญวันเกิดลูกค่ะ ของขวัญส่งขวัญวันเกิดครับ
นี่
ขอบคุณแม่ยัง
ขอบคุณครับ
แม่กำลังดูอยู่ว่ามันแกะยังไงนะ อ้าว ต้องนี่มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ เฮ้ย แฮดีแดน
แม่ดูเขาบอกด้วย
อ่ะลองแกะดูสิ
จะเปิดยังไง เออเชื่อนี่คือสาย ดี แดนแดนแดน
เหมือนไหม โอ้ โห
โอ้ว้าว เอาใส่กลับยังไงอ่ะ โอ้ เอช โอเอ็ก